สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องช่องที่สารแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนดึกดื่นเที่ยงคืนกับบ่นอนค่าแต่เผือกสารแน่เรื่องชาวบ้านกับอีฉันนี่ล่ะค่ะ เนาะ ข่อยก็ว่าอยู่ว่าอัน ผู้ใดเนาะสิได้บักหลาไปสอนบอนเนาะก็เป็นตาออนซอนเนาะอันลูกหลานก็เป็นตาฮักตะมุตะมิมีหัวคิดหัวการค้านู่นนั่นนี่ มันก็เป็น ที่หมายปองของเราสาวๆสาวเล็กสาวใหญ่ ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องมันก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมศาสตร์เนาะ เอฟ ซี ทั้งหลายก็ใจเย็นๆชะนีน้อยน่ะนางก็อัน ไว้ละอ่อนเนาะพี่น้องเนาะนางอาจสิรู้เท่าบ่ถึงการก็สิมีความมั่นหน้ามั่นโหนกเจ้าของแหน่จักหน่อย อันนี้เว้าอีหลีภาษาเล่นเด้อบ่ได้ว่าอันให้เสียหายเด้อเนี่ยเว้าว่าก็ตามวัยเขาน่ะพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นก็คิดบ่ได้เพิ่นก็อันคิดว่าฉันนี่ล่ะสวยฉันสิต้องเลิศเออ เห็นเขามาเขากินเหล้าแล้วก็สิเขาไปสีไปอันนี้แหน่จักหน่อย แต่ว่าอันกำนันเราก็ระวังโตอยู่พี่น้องก็เราก็เฮ็ดไปตามมารยาทของเราป้อนกุ้งอิหยังก็เป็นธรรมดา คุณแม่ เอฟ ซี ทั้งหลายก็ใจเย็นๆเด้อไว้น้ำหมากนั่นอันก็เนื้อหอมเนาะก็รอกะหยังเนาะอืมก็รอกะหยังมูลมั่งกะหลายไผสิบ่อยากได้ มันเป็นเรื่องธรรมดาสนี่นางก็มันนาที่แรกข่อยก็ว่าอยู่ผู้ลางคน ผู้ลางคนอักษรย่อยายแบมแบมคือความดันขึ้นตอนตีสาม <laughs> ใจเย็นๆเด้อจ้า ดมฟินแห้งเอาอันอารมณ์ลงบ่เป็นหยังดอก อืมเพราะว่าหยังว่าติ เป็นหยังข่อยเรื่องนี้ข่อยบ่ได้ห่วงมาว่าไอ้มาเว้าเรื่องนี้ถ้าถามความคิดเห็นข่อยเด้อ สำหรับเด็กผู้หญิงที่เข้าไปสีเข้าไปหานั่นพี่น้อง ความคิดนางยังเด็กน้อย เออนางก็สิว่าโอ๊ยนู่นนั่นนี่นี่นั่นนู่น เออ ฉันนี่แหละเลิศฉันนี่แหละเป็นหนึ่งในตองอู ฉันนี่แหละหนึ่งในป่าขี้ ฉันเลิศฉันสวยฉันเลิศนางก็หน้าตาดีอยู่ก็บ่ได้ว่าเนาะแต่ความว่าอันลืมคิดฉุกคิดไม่ทัน ก็ด้วยความว่าเป็นเด็กอ่ะเนาะ ส่วนผู้ใหญ่บ้านนางก็วางตัวดีเพราะว่าอะไรสิเป็นหยังสิบ่วางตัวดีเขาบริหารธุรกิจมาได้ขนาดนี้พี่น้องข่อยเคยเว้าหลายเทื่อแล้วว่า คนที่เขามีหน้าที่การงานดีเขาบริหารธุรกิจได้หลายบ่แม่นว่าเขาสิไปเอาชะนีทางใดก็ได้เด้พี่น้อง ยิ่งเขามีประสบการณ์มีบทเรียนมาแล้วน่ะอือ ก็ถือว่าบางทีประสบการณ์อาจเยอะ หรือความคิดอาจเยอะกว่าคนใหญ่หลายคนบางคนก็ได้ นักธุรกิจเขาสิคิดอย่างหนึ่งเลยพี่น้อง คนมีเงิน ผู้ชายที่มีเงินประสบผลสำเร็จทางธุรกิจเนี่ย บ่อึดแต่ผู้หญิงที่ไม่ให้เขาเอา อีหลีเว้าซื่อๆซะเขาสิเล่นนำบ่ คนที่สิเป็นเมียนักธุรกิจได้หนึ่ง ถ้าจะสวยเฉยๆสวยต้องระดับมีมง อืม บอกเลย หรือว่าดาราดังซุปตาไปจังสัน แม่นบ่ หรือว่าคนที่มีหัวความคิดที่ร่วมกันทำมือไอ้ทำงานทำอะไรไปด้วยกัน มีผลประโยชน์ร่วมกัน อันนี้ความจริงเด้ อยากได้ผัวนักธุรกิจน่ะ เจ้ามีหยังไปแลกกับเขา เพราะเขาลงทุนอะไรมา เขาคิดการแล้วว่าหนึ่งสองสามความรักก็ส่วนความรักนะคะ แต่เฮาได้ผัวนักธุรกิจเฮาสิไปนั่งเฮ็ดเซเวอยู่ก็บ่ได้เด้พี่น้อง ออกหน้าออกตาทางสังคมก็บ่ได้บ่มีความคิดความอ่านก็บ่ได้ซ้ำเขาสิอันเซิงหอยซื่อๆบ่พี่น้องเอ้ยสิเอางามปานใดกระดิกนิ้วบาทเดียวก็ได้แล้ว อืม เพราะฉะนั้นน่ะแม่ๆก็ไม่ต้องไปห่วงอะไรมากเนาะอืมก็ดูไปขำๆไปนั่นล่ะเออขำๆไป อันฝากถึงชะนีนางนั่นก็อีหล่าเอ้ย อัน แม่ก็รู้อยู่ดอกว่าลูกอัน มีความมั่นใจ มีความมั่นหน้ามันก็เป็นเรื่องผิดหลายดอก แต่ต่อไปก็ให้คิดหลายๆอืม ให้คิดคักๆยิ่งเราเข้าหาคนดังน่ะ ไอ้เขาเรียกอะไรนะ เข้าเข้าหาคนดังน่ะ ผลที่สะท้อนกลับบูมเมอแรงที่สะท้อนกลับมาหาเรามันก็จะแรงแม่นบ่คนฮักเฮาก็มีคนซังเฮาก็มี แต่คุณแม่หมากแก่ปานนี้ก็ยังคนซังหลายอยู่ บอกให้คิดเด้อนี่เตือนให้คิดเนาะอืม เพราะว่า ตอนเขาไปก็บังเอิญว่ามีกล้องไลฟ์สดเนาะเสียงพ่อใหญ่บอสโนดก็บอกว่า มันไม่เหมาะสม มันไม่เหมาะสมกับแม่นความเลาอันคือแบบว่า ที่จริงถ้าเข้าไปนั่งคุย ถ้าไปแบบว่าผู้ดีมีเกรดก็ไป say hi ไปสวัสดีค่ะ หนูเป็น เอฟ ซี นะคะ ก็ค่อยๆคุย ค่อยๆหยอกล้อปะเหลาะกันไป ถ้าไปสไตล์นี่บ่ มันบ่แม่นในผับในบาร์ที่เฮาสิจู่โจมเข้าไปสวดลวดเอาโลด อืม ฉันก็เคยจิกผู้ชายอยู่ เราต้องมีมาดมีทรงกว่านี้นะลูก เออ อันนี้มันกลางเว็นแสกๆอยู่กลาง เขาเรียกอะไรนะ อยู่กลางแม่น้ำลำธารแม่น้ำลำธารผู้คนเพิ่นก็หลาย ผู้ใหญ่ผู้โตเพิ่นก็หลายบ่แม่นว่าเฮาสิเข้าไป ถ้าเป็นว่าเสียงดังไปคุยจั่งซั้นจั่งมันไม่ได้ มันไม่ใช่ว่า อย่ามากระแดะเลยเลยยา ฉันไม่ได้กระแดะ เออ ถ้าอยู่ในที่ลับตาคนน่ะ จะกุมเซิงมันก็กุมเซิงไปเลยค่ะ เออ แม่นบ่อันนี้เรื่องจริงแต่ว่าเฮาก็ต้องมีมาดมีทรงเด้พี่น้อง อีหล่าอย่าว่าพี่น้องเถาะอีหล่าเฮาต้องมีมาดมีทรงเด้เฮาสิไปจิกผู้ชายน่ะ อืม แม่นบ่เราต้องให้เกียรติตัวเราเองก่อนลูก ก่อนที่จะให้คนอื่นมาให้เกียรติเรานะคะ อันนี้ฝากบอกด้วยความหวังหวังดีบ่แม่นแต่นางอันนี้ดอกไผหลายๆคนก็ตาม อืม เราต้อง keep look นิดนึง อืม เราต้อง keep look นิดนึงบ่ทำตัว cheap เด้ไม่ทำตัว look cheap นะลูกนะ ใจเย็นๆอืมอย่ามาด่าฉันเด้ อันนี้ฉันพูดด้วยความหวังดี แม่นบ่ปรารถนาดีจริง ๆ เออ ถ้าแม่นลูกข่อยก็สิบอกจั่งซี้ล่ะ จีบได้เราชอบใครเราสามารถเข้าไปทักทายไป say hi ไปสวัสดีไปทำความรู้จักได้ เออ ยิ่งคนเขาอยู่ในกระแสโซเชียลอยู่แล้วน่ะ ผลกระทบมันไม่ตกที่เขาหรอก มันตกที่เรา เพราะว่าภาพที่เขาออกมาน่ะเขาก็ป้องกันตัวเขาก็วางตัวดีเขาไม่ปฏิเสธหนูว่า อย่ามายุ่งกับฉันนะ ไม่หนูไอ้นี่มาเขาก็เออ พยายามอยู่ในโซนของเขาอยู่ใน comfort zone ของเขาก็คือเขาแบบว่า อืมหนูเสนอมาเขาก็หนูเสนอมาเขาก็สนองนิดๆหน่อยๆก็แบบเพื่อไม่ให้เป็นการหักหน้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นหนู หรือใครหลายคน ที่ฟังอีสันอยู่กะเนาะอันนี้ไม่ได้โจมตีนะ คุณแม่แม่เหล่า เอฟ ซี วัยน้ำหมากอย่างอีสันก็ใจเย็นๆกันรอกันหยังเนาะมุ่นมั่งกันหลาย อืม เพิ่นเอาตัวเพิ่นรอดได้อยู่หรอกพี่น้อง เพิ่นเก่ง เออ เพิ่นเก่ง เพิ่นมีความคิดไกลอืม ถ้าเพิ่นบ่มีความคิดเพิ่นก็คือสิบ่อั่นบริหารธุรกิจได้ขนาดนี้ดอก แม่นบ่ล่ะ อืมพ่อใหญ่มอดโนดก็หูตาไวมันไม่เหมาะสม มันไม่เหมาะสมถูกต้องเหมาะสม <laughs> ไอ้เราก็เว้าถึกในฐานะผู้ปกครองพู้นล่ะ <laughs> ว่าแม่นคุณครูฮ้องใส่นักเรียนแหม นั่นล่ะพี่น้องก็มาเว้าส่ำนี้ล่ะเนาะ ไปนอนจ้า เจอกันมื้ออื่นเช้าเด้อสิมีข่าวหยังมาเว้าสู่กันฟังแหน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะคะ ด่าได้แต่อย่าแรงนะ โอเคนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย